ก็แสดงความยินดีแบบห่างๆคือก็ก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์อะไร ก็แสดงความยินดีกับน้องเขานะน้องเอ่อชื่อน้องอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็น่ารักมาก
เออ ครับ
แต่ไม่ได้มีการแบบพูดคุยหรือทักมาส่วนตัวอะไร
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทักเลย
เออคือขาดการติดต่อไปเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบิ๊กเอ็มหลังจากที่เรามีข่าวกับน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมีไปคอมเมนต์บ้างนิดๆหน่อยๆใส่อีโมจิใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ใช่ช่วงที่น้องคลอดนะครับเป็นก่อนหน้านั้น
เออ เออ
แต่ตอนไม่ได้คุยกันมานานแล้ว
ก็น่าจะตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
เออก็คือแต่ได้เห็นน้องเขาผ่านโซเชียลอะไรว่าเออเขาน้องเขาก็มีน้องแล้วมีลูกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็เข้าไปแสดงความยินดีครับตั้งแต่ที่รู้ว่าเขาเอ่อตกลงที่จะแต่งงาน
เออ
อะอย่างเขาแต่งงานไปแล้วเราเหรอคะหัวใจเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ผมทำธุรกิจมุ่งกับงานอย่างเดียวเลยก็เลยไม่มีเวลาที่จะมีใครไม่มีเวลาคุยกับใครก็คงจะน่าจะสักพักใหญ่ๆเพราะตอนนี้กำลังแบบกำลังสร้างตัวอยู่
อ๋อ
ไม่เปิดใจ
หรือมีเปิดใจอะไรไหม
เปิดใจครับเปิดใจเพียงแต่ว่ามันไม่มีเวลาแค่นั้นเอง
อืม
ช่วงนี้ก็คือนอกจากถ่ายละครก็คือวัน week หนึ่งเนี่ยก็เข้าประชุมบ้างอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในการที่ต้องไปเจอผู้คนเจอใครใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มีใครเข้ามาบ้าง
มันก็มีครับ
เป็นในหรือนอกวงการหรือเราต้อง fix สเปคไหมว่าจะเป็นใน
เป็นคนในวงการไหม
วงการหรือนอกวงการ
เออ
เออ
อะไรต้องงั้น
ตอนนี้ไม่ไม่ได้ fix เลยครับ
เออ
ใช่
ไม่คนที่เข้ามาค่ะก่อนหน้านี้ที่ที่บอกว่าเออมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาเออ
เป็นนอกวงการหรือคนที่ใน
เป็นยังไงบ้าง
เออ
วงการที่เราเจอมา
ส่วนใหญ่จะเป็นนอกวงการเสียเยอะครับ
เออ
เพราะว่าด้วยที่บ้านเขาก็อยากให้คบคนนอกวงการ
เออ
ที่บ้านเรียก
อะไรนะครับ
เร่งรัดไหมอยากให้มี
เร่งรัดไหมเรื่องเป็นความรัก
ไม่เร่งครับตอนนี้เร่งปั๊มเงินอย่างเดียวเลย
แฟนอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ทำธุรกิจมันก็มันกำลังเติบโตกำลังไปได้สวยก็เลยแบบเอาให้มันรุ่งก่อนให้มันได้ตังค์เยอะๆก่อน
ทำไมเป็นคนนอกวงการที่บ้านอยากให้ไม่อยากให้คนในวง
เออ
เอ่อแม่เขาชอบด้วยครับ
เออ
แม่เขามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในวงการด้วยกันเราทำงานสายเดียวกันเนี่ยเวลาเดินไปด้วยกันมันอาจจะแบบคือต่างคนมันมีอีโกซึ่งกันและกัน
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าคนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งก็ต้องเป็นไฟไม่ใช่แบบเป็นไฟทั้งคู่
แสดงว่าครอบครัวมีแบบประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แบบว่าเออเราเคยแบบแบบนี้มาก่อน
มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ประสบการณ์นะอย่างอย่างอะอย่างน้องอะก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีซึ่งกันและกันไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรที่มันไม่ดี
อืมใช้คำว่าเข็ดได้ไหมบิ๊กเอ็มว่าเออคนในวงการเราแบบว่าเออพอมันเห็น
ไม่ครับ ไม่เข็ดเลย
เออ
แต่คนในวงการเข้ามาก็ได้
ก็ได้อยู่
ซึ่งจริงๆส่วนตัวผมอะชอบคนในวงการด้วยซ้ำแต่ว่าที่บ้านอาจจะแบบชอบคนข้างนอกมากกว่าเพราะว่าเห็นว่าเวลาถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยมันก็เหมือนพอเราทำงานวงการเดียวกันน่ะเราจะรู้ว่าเวลาทำงานมันจะไม่ค่อยได้มีเวลาต่างคนก็ต่างไม่มีเวลา
เออ อ๋อ อืม ตั้งเป้าการมีครอบครัวหรือความรักของเราไว้ยังไงบ้างบิ๊กเอ็ม
ตอนนี้ผม มองไว้น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่าอยากทำให้ธุรกิจตรงเนี้ยที่ผมทำอยู่ให้มันมั่นคงก่อน
อืม
ครับอาจจะไม่เกินสี่สิบหรอกตอนนี้ผมก็สามสิบสามแล้วปีหน้าก็สามสิบสี่
สามสามสาม
อีกยาวอยู่นะอีกแปดปี
อืม
เจ็ดปีนะ
ไม่นานไม่นานครับแป๊บเดียว
เจ็ดปีไม่นานเนาะ
นะ
สำหรับผู้หญิงอาจจะอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเราแบบเราผู้ชายมันสี่สิบมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ตอนนี้ก็
เออ
ไม่เป็นไรอ่านเป็นเด็ก
คือ งานทำทำธุรกิจละครธุรกิจอะไร
ผมทำธุรกิจอาหารเสริมครับ
ครับ
เป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณครับชื่อ Neo ตอนนี้ก็เอ่อขายตีตลาดในไทยดีมากแล้วตอนนี้ก็มีตลาดในต่างประเทศด้วยมีประมาณ สองสาม ประเทศแล้ว
เออ
เป็นไงบ้างโควิดก็ไม่ได้แบบ
โควิดก็ไม่ได้ผลกระทบอะไรเนาะบิ๊กเอ็ม
มันด้วยตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันมันมันเริ่มคลี่คลายแล้วครับมันก็ทำให้การส่งออกสินค้าหรือว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายขึ้นอย่างเมื่อก่อนอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวก็ปิดประเทศมั่งเดี๋ยวก็เอ่อคนก็จะไม่ค่อยมีตังค์เข้ามาจับจ่ายใช้สอยพอสถานการณ์คลี่คลายมันก็ทำให้เศรษฐกิจมันก็เริ่มค่อยๆฟื้นตัวมากขึ้น
อืม อืม ลงทุนไปเยอะไหมครับ กี่หลักเอ่ย
ก็เป็นล้านครับ
โอ้
เฉพาะเฉพาะค่าสื่อเนี่ยก็เป็นล้านเลย
เออ
ทำกัน
ทำกับใครคะ
มีหุ้นส่วนอะไรไหม
มีหุ้นส่วนครับ
ครับ
มีหุ้นส่วนสองสามคนครับ
เออ อันนี้หวั่นไหมว่าเออมันจะเกิดปัญหาในการทำธุรกิจส่วนมากดาราเวลาทำแล้วจะแบบจะมีปัญหาเออ
มีปัญหากับเพื่อนอะไร
เอ่อก็
เรื่องเงิน
อย่างนี้
มีมี
เรื่องนู่นนี่นั่น
เออ
การเซ็นสัญญาครับ
ครับ
มีการเซ็นสัญญาแล้วก็ระบุไว้ชัดเจนเลยว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตาม step อะไรยังไงอะไรเงี้ยเท่าที่ทำธุรกิจมาตอนนี้ก็ประมาณสี่เดือนแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย
เออ อ๋อ
ทุกอย่าง perfect ดีมากๆ
ของตัวบิ๊กเอ็มเองรับผิดชอบในมุมไหนด้านไหนบ้าง
เออส่วนไหนด้านไหน
เออแทบจะทุกอย่างเลยเพราะว่าคือผมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับก็ดูตั้งแต่การถ่ายทำโฆษณานะครับการทำ
อืม
ad ต่างๆแม้กระทั่งโฆษณาบางตัวเนี่ยทำเองก็มีเหมือนกัน retouch ภาพนางแบบเองคือผมก็ทำทำหมดเลย recheck ทุกสิ่งทุกอย่างใช่
แต่สี่เดือนที่ผ่านมาแบบกระแสตอบรับดีกับธุรกิจ
เออ
อะไรนะครับ
สี่เดือนที่ผ่านมาก็กระแสตอบรับดีกับธุรกิจ
ดีมากดีมากครับตอนนี้ก็มียอดออเดอร์สั่งเข้ามาทุกวันยิ่งต่างประเทศนี่คือแบบสั่งแล้วสั่งอีกอะคือมันกำลังเติบโตไปไปได้สวยผมก็เลยโฟกัสตรงนี้มากๆเลย
ตั้งเป้ายอดตัวเลขไว้เท่าไหร่ถึงร้อยล้านพันล้านไหมครับ
อยากได้สักร้อยล้านครับ
เออ
ภายในปีนี้อะไรอย่างนี้
ภายในปีนี้ไหมบิ๊กเอ็ม
เออขอเวลาสักไม่เกินสองปีแล้วกันครับ
อ๋อ
เออ
ก็ก็อยากให้มันถึงเป้าได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจตัวแรกของผม
แต่ว่า แต่ว่าน่า แล้วจะมีผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องอะไรออกมาเพื่อเออต่อยอดจากของเดิมไหม
เออต่อยอด
มีมีครับตอนนี้วางแผนเริ่มจะปล่อยตัวที่สองแล้วเป็นเป็นเซรั่มเป็นครีมที่มันทาแล้วมันแตกตัวเป็นเซรั่ม
อืม
แต่ซึ่งซึ่งบอกกันว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ตั้งใจทำตัวนี้นะผมจะทำเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องหลับเพราะว่าผมเป็นคนหลับยากแล้วก็พยายามหาตัวอย่างมา test นู่น test นี่ก็คุยกับหุ้นส่วนแล้วก็เลยเดี๋ยวอ่ะเอาเรื่องผิวแต่ว่าเอาเรื่องหลับด้วยดีกว่า
แสดงว่าก็คิดไว้อีกหลาย
ก็ไหนๆมันก็มา way นี้แล้วก็น่าจะมาแนว skincare
ก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับใช่
อ่ายอดพุ่งทะลุเกินร้อยล้านเนาะ
ก็สาธุ
สาธุเออลูก
อยากให้ได้อย่างนั้น
โอเคจ้า
โอเค
จริงๆก็
ขอบคุณ
ถ้ามีเอ่อยอดขายไม่ต้องถึงร้อยล้านหรอกสักห้าสิบล้านอ่ะ ก็จะมีการจัดแถลงข่าวก็จะเชิญพี่ๆมาอีก
อ๋อโอเค
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณบิ๊กเอ็มครับ